ข่าวดีล่าสุด GM แก้บั๊ก Florentino ในเซิร์ฟเบต้าแล้วนะครับผม ฮัลโหล
ช้าก่อนหากใครกำลังหาซื้อ ID ROV คุ้มๆ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน และมี ID ให้เลือกหลายราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบ พร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน เครดิตดี รีวิวเยอะ ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม จุกู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ผมเป็นหวัดลงคอนะครับผมโอ้โหทรมานที่หาย ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ เกมนี้เราก็จะมาเล่น Florentino ในเซิร์ฟเบต้านะครับผมล่าสุดเนี่ย GM เขาได้ทำการ แก้บั๊กนะครับผมที่ มันลำทะลุกำแพงนะครับผม เราจะไม่ลำทะลุกำแพงแล้วนะครับเวลาพุ่งนะ จะลำเหมือนปกติเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับผม เอาเป็นว่า ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ เราจะได้ไม่พลาด ข่าวสารใหม่ๆสำหรับอัปเดต Florentino ของเรานะครับฮัลโหล เกมนี้ผมก็เอามาฟาร์มดูนะ จะได้รู้นะครับผมว่ามันยังพุ่งทะลุกำแพงอยู่ไหมนะครับ จากที่ test มาเนี่ยมันก็ไม่พุ่งแล้วนะ เพราะว่าแอนิเมชันในคำอธิบาย skill เนี่ยมันก็ แก้แบบเป็นปกติแล้วนะครับผมตอนแรกผม ไม่คิดว่ามันจะ bug นะตอนแรกอะ ไม่พุ่งทะลุแล้วนะครับจังหวะนี้ <coughs> แต่ว่าผมก็รำคาญจมูกอะ แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะครับผม เฮ้ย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  โอ้โหสุดกันเกิน เฮ้ย มันมีอาญาว่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าพึ่งห้าวนะครับผม รอจังหวะดีๆเดี๋ยวเรา passive ไปแปะ ulti ใส่หน้ามันเลยนะ ป้าบมาดิ ปลอกหัวนี่นะแตกหนึ่งแตกสองเรียบร้อย double headshot ฮัลโหล เกมนี้เอาพลังแฝง duel มานะครับ เพื่อแบบเพิ่มความเร็วหน่อยนะเพราะว่าในเซิร์ฟ test ผมว่ามันแลแบบช้าๆไปว่ะ จริงๆแอนิเมชันมันเลยช้าๆนะครับผม อารมณ์คล้ายๆเน็ตเรา ping นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ ping นะครับผม มันอาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟ เวียดนามนะครับมันเลยทำให้เรา ping นะเฮ้ยมันเลยทำให้เราแบบเล่นแบบ slow นะครับผม อารมณ์คล้ายๆเราเล่น ping อ่ะ แต่ว่าเราไม่ ping นะ ping เรามันยังเขียวอยู่นะ เดี๋ยวเราก็กลับไปรีเลือดก่อนนะครับผม เซิร์ฟนี้นี่ ตัวใหม่นี่เอาเรื่องจัดนะไอตัวบิลโลอะไรเนี่ย มันพิ้วอย่างกับนาคอสนะครับเดี๋ยวมันก็จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะผมเห็นเซิร์ฟไทยนี่เขา ขึ้นรูป เขาเรียกอะไรหน้า login นะใช่ปะ หน้าล็อบบี้ไม่ใช่หน้า login นะครับผมมันแสดงหน้ากิจกรรมขึ้นมานะเป็นรูป ปลาฉลามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใส่เกาะนั่นแหละครับนั่นคือตัวฮีโร่ใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้าไทยนะ เฮ้ยมูลาปลาดอกเข้าหัวแบบนี้ยังไงครับผมแตกไปหนึ่ง ulti เข้าหัวยังไง แวนแล้วผมพุ่งตามข้ามไปนะครับผมไปกันต่อ ปลาดอกเข้าหัว แตก มาเด้ มันต้องลำอย่างนี้นะครับผม Florentino ไม่ใช่แบบ โอ้โหลำวิบวิบวับวับพุ่งแบบ พุ่งทะลุมิตินะครับผมเขาเรียกลำทะลุมิตินะ หลายคนก็อาจจะงงนะครับฟอร์เรนมันปรับอะไรพี่ผมก็เล่นปกตินะครับ เมื่อก่อนอ่ะ มัน ในเซิร์ฟ beta นะอันนี้เราต้องพูดในเซิร์ฟ beta นะครับผมเซิร์ฟ test นะ ฟอร์เรนมันปรับแอนิเมชันนะครับผมคือการลำเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะแต่ว่าตอนนี้เขาแก้แล้วนะครับผม ใครที่สงสัยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ โอ้โหปลาดอกไม่โดน แต่ติโดนนะ หมาเอ้ยจะหัวจะหัวหูโอ้โหแม่งแปะโดนกูด้วย เรียบร้อยดิ เรียบร้อยลองแรงเก่งละอย่างเงี้ยไม่รอด เกมนี้ออกแม่งด่าฟาร์มเลยนะครับผมเล่นรุนแรงหน่อยนะ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
สำหรับใครที่สงสัยว่าฟอร์เรนมันปรับอะไรนะครับผมมันแก้อะไรนะแก้บั๊กอะไรนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้นะครับผมลงไว้แล้วนะ ที่ว่ามันบั๊ก แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันปรับนะครับผมแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันบั๊ก เกือบได้เล่นตัวใหม่แล้วนะครับผม ถ้ามันปรับมาแบบนั้นนี่เล่นไม่ได้นะฟอร์เรนมันจะไม่น่าเล่นนะครับผมถ้ามันปรับแบบตอนนั้นนะ คือมันลำแบบมั่วเกินนะครับผมมันพุ่งมั่วเกินอ่ะ มันพุ่งไกลขึ้นจริงนะครับแต่ว่ามันมั่วเกินนะครับผมมันเก็บดอกยากนะแล้วก็ มันลำหนีดอกแล้วมันก็ยังทะลุกำแพงด้วยนะครับจังหวะที่เราลำแบบกำแพงแบบนี้นะครับผม จังหวะนี้ยังไง ตายก่อน ยังไงรอเลี้ยวพุ่งนะครับผมมันไม่พุ่งวะเฮ้ย โอเคครับพุ่งแล้วนะแต่ skill หนึ่งเราก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับผมอะไรครับเนี่ย นี่ไง นี่ไงปลาดอกหัว ตีธรรมดาปลาดอกหัวที มันตายกันยากจริงเลยนะ เอาเป็นว่า ก็ไปถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องไปหาเล่นฮีโร่ใหม่นะครับ ฟอร์เรนก็ main ฟอร์เรนก็ใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับ ตอนแรกนี่โอ้โหนึกว่าจะต้องไปเล่นตัวอื่นแล้วนะครับหรือว่า ต้องมาฝึกเล่นเหมือนฝึกเล่นฮีโร่ใหม่นะครับผมถ้ามันปรับแบบนั้นนะ คือเนี่ยถ้าเอา ตุ้ย อะไรวะเนี่ย ลิ้นพันกันแล้วเฮ้ยอะไรวะ ถ้าเราเอามาฟาร์มนี่คือจบเลยอะถ้าปรับมาแบบนั้นนะครับ คือมันฟาร์มไม่ได้แล้วมันฟาร์มช้าด้วยไง คือมันพุ่งทะลุกำแพงแล้วกลับมาเก็บดอกไม่ได้นะ ตอนนี้เขาว่าแก้แล้วนะ ก็สมควรแก้ครับถ้าปรับแบบนั้นก็น่าจะโดนถล่มเละนะครับผม main ฟอร์เรนนี่ ต้องมีแบบ ร้องกันบ้างนะครับผม บางคนบอกง่ายนะ มันก็ง่ายนะครับ สำหรับคุณนะครับสำหรับคนอื่นบางคนมันก็ไม่ได้ง่ายนะ แต่ว่าถ้าปรับมาแบบนี้แก้มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับผมฟอร์เรนก็เราก็ยังอยู่นะครับ ไปไหนวะแวนอะ โกงเหรอเซิร์ฟนี้โกงใช่ไหมเฮ้ยเจ้ามันไม่มาหาใส่แวนละเพื่อนเฮ้ยโอ้โหดอกไม่โดนชิบหายละสวย และสวยจริง ตาย และกูแตกฮัลโหล เฮ้ย แล้วกูตั้งค่าอะไรกูว่าแล้วแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจบแล้วเพื่อนใจเย็นเนี่ยขอ test อีกหน่อยได้ไหมได้หรอ ขอ test ต่ออีกหน่อยได้ไหมสวยปลาดอกงี้สวย ulti อย่างงี้ก็สวยนะครับผมโอ้โหทำอะไรครับเนี่ยให้ตายเถอะ เซิร์ฟมันหน่วงๆนะเซิร์ฟ test เราก็ ขนาดปรับ120เฟรมนี่ผมยังแบบไม่ไหวนะแต่อันนี้ผมปรับแค่60นะครับผมไม่แทบไม่ต่างกันนะ นี่ครับทีมตรงข้ามเขาก็ยอมแพ้นะเซิร์ฟนี้นี่ก็เหมือนเซิร์ฟ test ฮีโร่นะครับผม คือกดยอมแพ้ก็6นาทีนี้เขาก็จะยอมแพ้กันแล้วนะอยู่ที่ว่า ทีมเขาจะกดตอนไหนนะครับทีมเราจะกดตอนไหนนะครับผม ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มันก็คือข่าวดีสำหรับ Florentino ของเรานั่นเองครับเราจะได้ไม่ต้องไปหัดเล่นฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับผม Florentino เราก็ยัง กางได้อยู่แต่อาจจะโดนบิลโลหรือเปล่านะครับต้องรอดูตอนเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผม เซิร์ฟนี้นี่มันตบยับเลยนะครับผมไอ้บิลโล เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกู